สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะจาก Sim Property วันนี้ขวัญจะพาทุกท่านมาชมคอนโดสวย อยู่ใกล้สนามบินเชียงใหม่ นั่นก็คือ Airport Home Condominium นั่นเองค่ะ ห้องจะสวยขนาดไหนนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สถานที่ตั้งของโครงการนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับสนามบินเชียงใหม่เลยค่ะ แล้วก็ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ตลาดสด หรือว่าร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แม้กระทั่งร้านชมนะคะกู๊ดวิวแล้วก็แม่เพนซีฟู้ดค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ฟิตเนส ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร หรือแม้แต่ร้านเสริมสวยค่ะ ห้องจะสวยขนาดไหนนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามานะคะก็จะพบกับห้องขนาดเนื้อที่นะคะ 34 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะเลยค่ะสำหรับท่านที่อยู่คนเดียวหรือว่า 2 ท่านนั่นเองค่ะ บริเวณแรกนะคะที่เราพบมาก็จะเป็นในโซนของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ก็จัดเอาไว้ 2 ที่นะคะ แต่สามารถเพิ่มด้านข้างได้โดยการขยับโต๊ะมานะคะ สามารถได้ถึง 4 ที่เลยค่ะ หรือจากทางบริเวณทางเข้านะคะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเพิ่มนะคะชั้นวางตู้เก็บของต่างๆเนี่ยได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ หรือว่าตู้อเนกประสงค์ค่ะ มาดูโซนถัดมากันนะคะ ในโซนถัดมาก็จะเป็นในโซนของครัวค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ซึ่ง top ด้วยหินเทียมนะคะ ซึ่งข้อดีของหินเทียมเนี่ยก็คือทนทานนะคะ รักษาง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะคะ กันน้ำค่ะ แล้วก็จะมีนะคะลิ้นชักนะคะ ตู้เก็บของเนี่ยด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ ท่านไหนนะคะที่ชอบทำอาหารนะคะ ขวัญอยากจะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าสามารถเก็บเครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ครัวเนี่ยได้เยอะเลยค่ะ ทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ นี่นะคะก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ พร้อมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟค่ะ สะดวกสบายแน่นอนค่ะ เรามาชมโซนถัดมากันเลยค่ะ ถัดมานั่นคือโซนของห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องรับแขกก็ยังได้เลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ ท่านไหนเนี่ยที่ต้องทำงานที่ห้องนะคะ หรือว่าที่บ้านเนี่ยห้องนี้เนี่ยสามารถเพิ่มนะคะ โต๊ะทำงานได้ด้วยค่ะ ก็คือนั่งทำงานที่ห้องเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับโซฟานะคะโหสามารถนอนทางห้องนี้ได้เลยค่ะแล้วก็มีโต๊ะนะคะโอ้เกรดอย่างดีเลยค่ะพร้อมกับทีวีขนาดใหญ่เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในโซนของห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนของที่เนี่ยขวัญชอบมากๆเลยเพราะว่าจากที่อื่นๆเนี่ยบางห้องอ่ะเขาจะไม่กั้นห้องค่ะก็รู้สึกแบบไม่เป็นส่วนตัวแต่ที่เนี่ยมีประตูกั้นนะคะไหน เราก็ปิดนะคะแล้วก็รูดม่านนะคะเผื่อเพื่อนมาพักนะคะเพื่อนอาจจะนอนบริเวณห้องนั่งเล่นส่วนเราก็นอนบริเวณห้องนอนเหมือนเดิมค่ะ ห้องนอนนะคะก็จัดมาพร้อมกับเตียงขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะสามารถเก็บได้หลากหลาย อย่างเลยค่ะหรือว่าท่านไหนนะคะเป็นคุณผู้หญิงอาจจะมีเครื่องประดับเยอะหน่อยนะคะก็สามารถเอาโต๊ะตู้นะคะมาวางเพิ่มยังได้อยู่ค่ะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งจะอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ และที่ขวัญชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือมีแอร์ถึง2เครื่องเลยค่ะทั้งในห้องนอนแล้วก็บริเวณห้องรับแขกเมื่อสักครู่นี้นี่เองค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะจะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำเนี่ยก็มีการตกแต่งใหม่เลยค่ะ ห้องน้ำทุกอย่างเนี่ยก็ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ โอ้ มี rain shower ขนาดใหญ่ด้วยนะคะบริเวณนี้ ตกแต่งได้แบบน่ารักมากเลยค่ะทั้งห้องนี้นะคะก็คือพื้นที่เนี่ยกำลังเหมาะเลยไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจคอนโดที่นี่นะคะขวัญอยากจะบอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเพราะว่าคอนโดเนี่ยอยู่ในทำเลที่ดีมากๆค่ะเพราะว่าใกล้สนามบินเชียงใหม่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะโรงพยาบาลค่ะคือ ทุกอย่างเนี่ยครบมากยิ่งตลาดสดก็ยังอยู่ใกล้เลยค่ะ แล้วก็ราคานะคะดีเช่นกันค่ะราคาห้องนี้อยู่ที่ 1.39 ล้านบาทค่ะแต่ถ้าท่านไหนนะคะสนใจเนี่ยสามารถต่อรองราคาได้ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะว่าบ้านหลังต่อไปเนี่ยจะสวยขนาดไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ